ร่างกายนี้ตายร่างกายใหม่เกิดร่างกายนั้นตายร่างนี้เกิดแต่โยมไม่รู้ว่าสิ่งที่โยมติดอยู่ตลอดคือวิญญาณขันธ์ ในขันธ์ทั้งห้าเนี่ย โยมต้องรู้ก่อนว่าขันธ์ห้าเป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่มีสิ่งสิ่งหนึ่งที่เข้ามาหลงยึดขันธ์ห้าสิ่งสิ่งนั้นพุทธเจ้าเรียกมันว่าสัตตานัง สัตตาสัตตาหรือสัตตานังเข้ามาหลงยึดขันธ์ห้า สิ่งสิ่งหนึ่งที่กำลังมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นคือความหลงความไม่รู้เป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูก แล้วมาหลงยึดมาเพลินพอใจกับขันธ์ห้า ถูกเรียกว่าสัตตานัง สัตตานังกำลังใช้ขันธ์ห้า แต่ละคนก็เป็นสัตตานังกันทั้งหมด ท่องเที่ยวไปเปลี่ยนอัตภาพมนุษย์บ้างเทวดาบ้างเดรัจฉานบ้างเปรตวิสัยบ้าง มันเป็นความแฟร์ที่สัตตานังนั้นประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตจึงได้สิ่งสิ่งนั้นมา หรือทุจริตก็ได้สิ่งสิ่งนั้น โยมจับไฟบอกไม่แฟร์เลยทำไมมือผมต้องพอง ผมไม่เห็นจะทำอะไรอ้าว ก็จับไฟมันร้อนมันก็ต้องพอง นะอ่า นั้นไฟมันก็ไม่ได้ทำอะไรแต่โยมไม่มีวิชาคือความรู้ ใช่ไหม เด็กอ่อนนอนหงายไม่รู้เรื่องนะ เอามือเข้าไปจับปลั๊กเรียบร้อย อาตมาตอนเด็กๆยังเอามือไปกวนในน้ำเดือดเลย เห็นแม่ทำกับข้าว สนุกเอามือไปกวนพองทั้งมือเลย ไม่รู้เรื่องอ่ะใช่ไหม เพราะนั้นคนที่รับกรรมก็คือสัตว์นั่นเองสัตตานังเป็นผู้ท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ ไม่ใช่วิญญาณนะวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดไม่มีนะ อ่านี่เป็นมิจฉาทิฏฐิ พุทธเจ้าบอกภิกขุทั้งหลายสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูก แล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่ในสังสารวัฏสัตว์เป็นผู้แล่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ ไม่ใช่วิญญาณสัตว์มาหลงยึดวิญญาณ ดังนั้นโยมจะรู้ไม่รู้ก็ตามแต่มันเป็นสิ่งที่เราได้กระทำมาแล้วตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นั้นผู้เจ้าบอกอ่ะไม่จำเป็นคามินิเธอไม่ต้องไปรู้อดีตอนาคตหรอก ปัจจุบันเนี่ยมีความทุกข์แก้ได้ไหม ถ้าเธอแก้ได้อนาคตก็ได้ อดีตไม่ต้องไปสนใจล่วงไปแล้ว ความทุกข์ในอนาคตจะไม่มี และคนเราไม่ได้สุขตลอดนะ ใครจะรู้พรุ่งนี้ไม่แขนขาดขาขาด พรุ่งนี้จะไม่ไปนอนห้อง ไอ ซี ยู ไม่มีใครรู้หรอกโยม เพราะนั้นชีวิตมันไม่ได้ราบรื่นตลอด ชีวิตเกิดมาทุกคนมีความทุกข์ทั้งสิ้น แต่จะแก้ทุกข์ยังไงแค่นั้น ทุกข์จากการพลัดพรากจากสิ่งสิ่งเป็นที่รักที่พอใจ จากประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่น่าพอใจก็เป็นทุกข์อีก โยมก็ประสบสิ่งที่ไม่น่าปรารถนากันอยู่ทุกวันอยู่แล้ว ประสบสิ่งที่น่าปรารถนาอยู่แล้วออกจากทุกข์ตรงนี้ให้ได้ นี่พุทธเจ้าสอนตรงนี้และการเกิดใหม่จะไม่มี นั้นถ้าโยมเข้าใจเรื่องปฏิจจสุบาท สัตว์เนี่ยยึดถือวิญญาณโดยไม่มีการปล่อยเลย แต่สัตว์จะเปลี่ยนรูปธาตุเปลี่ยนเวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารธาตุไปเรื่อยๆวนอยู่ในสี่ธาตุนี้ถ้าโยมเข้าใจตรงนี้โยมจะเข้าใจเรื่องภพหน้าชาติหน้า นะและการเกี่ยวพันกัน ซึ่งการเกี่ยวพันกันเนี่ยพุทธเจ้าเรียกว่าเป็นอนุสัยความเคยชิน ที่สัตว์เคยชินอะไรล่ะณวันนี้โยมเคยชินอะไรโยมเคยชินราคานุสัยหรือปฏิฆานุสัย มักโกรธหรือว่า ชอบใจ เพลินพอใจแต่ของที่เป็นรสอร่อยของโลก หรือว่าเป็นคนมักโกรธ ถ้าโยมเสพคบตรงไหนมากโยมจะเกิดอนุสัยคือความเคยชิน ก่อนตายจิตจะคล้อยไปตามสิ่งที่เคยชิน โยมเคยชินอะไรมันก็ไปตามนั้นนั่นคือตัณหาของเรา ดังนั้นการเกิดเป็นเดรัจฉานโทษใครไม่ได้ตัณหาของเราเอง โยมนั่งสมาธิ พุทธเจ้าสั่งให้รู้ลมหายใจเข้าออก แต่ทำไมจิตมันไปคิดเรื่องดีคิดเรื่องเลว เมื่อวานไอ้นั่นมันด่าเราเมื่อวานไอ้นี่มันเป็นอย่างนี้ พรุ่งนี้ฉันจะไปทำนี้ ทำไมมันน้อมไปคิดน่ะทำไมมันไม่อยู่กับลม เพราะโยมไม่เคยสร้างอนุสัยความเคยชินในการอยู่กับลมหายใจ ใช่ไหม พุทธเจ้าก็ให้เอาตัวเนี้ยเอาอุเบกขามาทดแทนอกุศลทั้งหลาย ใช่ไหม แล้วถ้าโยมบอกจะไปวัดกันก่อนตาย ขนาดนั่งตอนเนี้ยสมมติตายตอนเนี้ยอีกห้านาทีตายเอาทำจิตให้นิ่ง มันก็ไม่นิ่งมันก็ไม่เชื่อโยม เราคิดว่าตอนจะตายมันจะได้ไหมเนี่ย มันไม่ใช่ง่ายไงเลยมันต้องเลยต้องฝึกตั้งแต่
แต่ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายผู้ยังไม่รู้สัจจะ ก็ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดกันอยู่ต่อไป วันนี้ก็จะนำเรื่องราวที่ปรากฏใน สังยุตตนิกายนิทานวรรคเกี่ยวกับ การเปรียบ ด้วยหญ้าและท่อนไม้กับที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายของสงสาร สืบเนื่องจาก การแสดงธรรมของ อาจารย์ตะ พูดถึงเรื่องของ ภิกษุผู้ ตั้งมั่นอยู่ในศีล อบรมจิตและภาวนาก็สามารถที่จะถางชัด คือทำลายตัณหาได้ หากว่าเรายังไม่สามารถ ประพฤติปฏิบัติธรรมบรรลุมรรคผลนิพพาน สังสารวัฏของเรา ก็ยังต้อง เวียนว่าย ไปไม่รู้จบรู้สิ้น สังสาระเนี่ย หมายถึงอะไรโยมอ้วนรู้ไหมสังสาระ ที่เรียกว่าสังสังสารสังสารเนี่ย สังสาโรเนี่ย เออสังสาโรนี่คืออะไร เอ๊ะทำไมเราเรียกว่าสงสารนะเราเรียกว่าสงสารก็มีสังสารก็มีหรือสังสารวัฏก็มี มี คำอธิบายไว้นะว่า สังสารวัฏเนี่ยสังสาระในที่นี้ได้แก่อะไร สังสารโรติขันธาทีนังอวิชชินนปวัตตาปาติปาติ ปฏิปาติ นี่อยู่ในอรรถกถา เป็นการอธิบายให้รู้ว่าคำว่าสังสารในที่นี้มุ่งหมายถึง ลำดับ ความเป็นไปของขันธ์เป็นต้นที่เป็นไปไม่ขาดสาย สิ่งที่ถูกเรียกว่าขันธ์อายตนะธาตุเป็นต้นเหล่านี้นั่นแหละ ที่มันเป็นไปไม่ขาดสาย อย่างเราก็มีรูปนามนะ ส่วนที่ เป็นรูปธรรมคือที่มันรู้อารมณ์ไม่ได้ที่เรา นะสามารถที่จะมองเห็นด้วยตาเนี่ยรูปารมณ์เนี่ยนะ ได้ยินด้วย หูนะ ได้กลิ่นด้วยจมูกอย่างนี้เป็นต้นนะสิ่งเหล่านี้เรียกว่ารูปธรรมชาติที่ ย่อยยับแตกสลายไปด้วยอำนาจของวิโรธิปัจจัยปัจจัยอันเป็นข้าศึก ปัจจัยอันเป็นข้าศึกมีเย็นร้อนเป็นต้นที่มันไม่สามารถรู้อารมณ์ได้เนี่ยเรียกว่ารูป ส่วนเวทนา ก็ ธรรมชาติที่เสวยอารมณ์นะมีสุขทุกข์อุเบกขา สัญญาก็ธรรมชาติที่จำได้หมายรู้ สังขารก็คือธรรมชาติที่ปรุงแต่ง นะทำให้ สภาพธรรมที่เกิดพร้อมกันกับตนเป็นไปต่างๆวิญญาณก็คือธรรมชาติที่ รู้อารมณ์ รู้วิเศษรู้แจ้งซึ่งอารมณ์ ฉะนั้นเวลาที่ขันธ์ห้าเหล่านี้เกิดนะดับเกิดดับ ไม่รู้จบสิ้นอันนี้เรียกว่าสังสาระ มันเป็นไปตามลำดับไม่ขาดสายเรียกว่าสังสาระ เรื่องราวนี้ปรากฏเกิดขึ้นเมื่อครั้งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าของเราประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกะคหบดีเขตพระนครสาวัตถี ในครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาแล้วตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย สงสารนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นที่กางกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องประกอบไว้ ท่องเที่ยวไปมาอยู่ที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏ ในขณะที่สัตว์ทั้งหลายเนี่ย เวียนว่ายตายเกิดอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่นะคำว่าท่องเที่ยวไปก็คือเกิดแล้วเกิดอีกเกิดแล้วเกิดอีก ไม่รู้จบสิ้น ถ้าหากว่าสัตว์ทั้งหลายมีอวิชชาเป็นเครื่องกางกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องประกอบไว้ ที่สุด เบื้องต้นของสังสารวัฏเบื้องปลายของสังสารวัฏไม่ปรากฏแก่สัตว์เหล่านั้น สัตว์เหล่านั้นก็ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดกันอีกต่อไป คำว่าสัตว์ในที่นิยมบาลีเนี่ยใช้คำว่าสัตตานัง ข้อความตรงนี้ มีข้อความในบาลีว่าอะนะมะตักโคยังภิกขเวสังสาโร ปุพพาโกตินะปัญญายติ อวิชชานีวารณานังสัตตานังตัณหาสัญโยชนานัง สันถาวตังสังสรตัง เป็นการบอกให้รู้ว่าพระองค์ตรัสบอกให้รู้ว่าสงสารนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้เมื่อเราสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นที่กางกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องประกอบไว้ท่องเที่ยวไปมาอยู่ที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏ พระองค์ตรัสอีกว่าภิกษุทั้งหลาย เหมือนอย่างว่าบุรุษตัดท่อนหญ้านะ บุรุษตัดทอนหญ้าไม้กิ่งไม้ ใบไม้ในชมทวีปนี้ แล้วจึงรวมกันไว้ ครั้นแล้วพึงกระทำให้เป็นมัดมัด มัดละสี่นิ้ววางไว้สมมุติว่านี้เป็นมารดาของเรา นี้เป็นมารดาของมารดาของเราโดยลำดับ มารดาของมารดาแห่งบุรุษนั้นไม่พึงสิ้นสุด ส่วนว่าหญ้าไม้กิ่งไม้ใบไม้ในชมพูทวีปนี้ พึงถึงการหมดสิ้นไป นะก็คือถ้าหากว่าเราไปเอาหญ้า ในพื้นชมพูทวีปนี้มารวมรวมกันมามัดรวมรวมกันแล้วก็ตัด มัดเป็นท่อนๆ ท่อนละสี่นิ้วสี่นิ้ว โยมคิดว่าหญ้ามันจะเยอะขนาดไหน โยมอ้วนคิดว่าหญ้ามันจะเยอะขนาดไหนเนี่ยชมพูทวีปเนี่ย โอ้ยนับไม่หวาดไม่ไหวนะ แต่ถึงกระนั้นท่านก็บอกว่า ถ้าหากว่านำมานับโดยเทียบเคียงว่าบุคคลคนนี้ เป็นแม่ของเรา เป็นยายของเราอย่างนี้เป็นต้น ญาติที่นำมามัดรวมๆกันนั้นหมดไป แต่ผู้ที่ถูกเรียกว่าแม่ ผู้ที่ถูกถูกเรียกว่าย่า ที่ถูกเรียกว่ายายเนี่ยก็ไม่หมดไป หมายความว่ามันมีความเกี่ยวเนื่องมีความเกี่ยวข้องกัน ข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะว่าสงสารนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นที่กางกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องประกอบไว้ ท่องเที่ยวไปมาอยู่ ที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏข้อนี้ฉันใด พวกเธอได้เสวยทุกข์ความเผ็ดร้อนความพินาศได้เพิ่มพูนปฐวีที่เป็นป่าช้าตลอดกาลนาน เหมือนฉะนั้น ภิกษุทั้งหลาย ก็เหตุเพียงเท่านั้น พอทีเดียวที่จะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวง พอเพื่อจะคลายกำหนัดพอเพื่อจะหลุดพ้นดังนี้ อันนี้ก็เป็นพระสูตรที่มีการอุปมา ขันธ์ของสัตว์ทั้งหลาย กับการเทียบเคียงกับฟ่อนหญ้า ว่าอะไรมากน้อยกว่ากัน นั้นการที่เราท่านทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏ เกิดตายเกิดตายแล้วแล้วเล่าเล่าไม่จบไม่สิ้น ก็เพราะว่า เรายังไม่รู้สัจจะ ก็คือยังไม่สามารถเจริญวิปัสสนาบรรลุเป็นพระอริยบุคคลได้ ในข้อความตรงนี้โยมมีคำว่าสัตตานัง โยมเคยได้ยินคำว่าสัตตานังไหม อาตมาขอนำข้อความที่ได้ยินได้ฟังมากล่าวญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง มีโยมท่านหนึ่งไปฟังธรรมแล้วเกิดสงสัย สงสัยในหัวข้อไหน สงสัยในหัวข้อว่าสัตตานังในที่นี้นั่นแหละที่พระองค์ตรัสว่า อนันอนมตะโคยังภิกขเวสังสาโรปุพพาโกตินะปัญญายติ อวิชชานิวารณานังสัตตานังตัณหาสัญโยชนานังสันทาวตังสังสรตัง คำว่าสัตตานังในที่นี้เนี่ยคือมีผู้ที่เผยแผ่พระสัทธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้า นำข้อความตรงนี้เนี่ยไปกล่าวไปบอกไปสอนแต่ไม่ยอมแปลโยม ไม่ยอมแปลสัตตานังว่าสัตว์ ใช้คำว่าสัตตานัง ผู้ที่ฟังนะแกเป็นหนุ่มผมยาวนะหนุ่มผมยาวเข้าวัดพอไปฟังแล้วสงสัยว่า คำว่าสัตว์เนี่ยมันคืออะไร คำว่าสัตว์เนี่ยมันไปแปะอยู่ตรงไหนของวิญญาณ สงสัยว่า ตนเองเรียนมาว่าขันธ์มีห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ แต่พระองค์ตรัสคำว่าสัตตานังไว้ ซึ่งในที่นี้คำว่าสัตตานังมันจะมีความเกี่ยวข้องกับอวิชชาอวิชชานิวารณานัง ตัณหาสัญโยชนานังสันทาวตังสังสรตังก็คือเบื้องต้น ของสังสารวัฏของสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกางกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องประกอบไว้ท่องเที่ยวไปอยู่ นะ ก็คือไม่ปรากฏเขาไม่สามารถที่จะเจริญวิปัสสนา รู้เห็นรูปนามตามความเป็นจริงได้ คำว่าสัตว์ในที่นี้เป็นการพูดถึงบุคคลโยม ในธรรมวินัยนี้ในเทศนาของพระผู้มีพระภาคเจ้าจะกล่าวถึงปรมัตถธรรมกับ บัญญัติธรรม หรือ กล่าวถึงสิ่งที่เป็นสัจจะกับสิ่งที่เป็นสมมุติสมมุติสัจจะกับ ปรมัตถสัจจะ ฉะนั้นในที่นี้เป็นการกล่าวถึงบุคคลอย่างพ่อแม่เนี่ยถ้าถามโยมอ้วนว่าแม่เนี่ยเป็นใคร เราก็ต้องตอบคนที่ให้กำเนิดเรามาใช่ไหมเป็นแม่ แต่ถ้าหากไปค้นหาว่าแม่นั้นอยู่ตรงไหนเนี่ยหาไม่เจอ ก็คือรูปนามขันธ์ห้าที่ประชุมกัน นะ มหาภูตรูปอุปาทายรูป กับ นามขันธ์สี่ที่มาประชุมกันอย่างเป็นตัวตนของเราเนี่ยเราก็สมมุติเรียกว่า พระอย่างโยมก็สมมุติเรียกว่าโยมแต่ละคนมีชื่อว่าอย่างไรอย่างไรก็เรียกไปตามนั้น ก็เลยเรียกขานกันว่าสัตว์ผู้มีอวิชชา อวิชชา ถ้าสัตว์ผู้มีอวิชชาแสดงว่า สัตว์นั้นนะมีอวิชชาคือตัวเรานั่นแหละมีอวิชชา และอวิชชาเนี่ยเป็นอะไรล่ะอวิชชา เป็นนามธรรมอย่างหนึ่ง ถ้าหากว่าในบรรดาขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณตัวอวิชชาเนี่ยอยู่ในกลุ่มของสังขารขันธ์ แม้ตัวตัณหาก็เช่นเดียวกันก็อยู่ในกลุ่มของสังขารขันธ์ เป็นการบอกให้รู้ว่าสัตว์ที่มีอวิชชา เป็นเครื่องปรุงแต่งมีตัณหาเป็นเครื่องปรุงแต่ง คือตัวสังขารขันธ์เนี่ยมันปรุงแต่งทำให้สัตว์เป็นไปต่างๆแต่ในที่นี้ท่านแสดงในฐานะอวิชชาเป็นเครื่องกางกั้น ตัณหาเป็นเครื่องประกอบไว้ เมื่อโยมหนุ่มผมยาวเนี่ยไปฟังธรรมแล้วก็แกก็สงสัยว่า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั้นมีอยู่แล้วสัตว์มาจากไหน สัตว์มันไปแปะอยู่ตรงไหนของวิญญาณ แกไปเข้าใจว่าสัตว์มันเป็นอีกตัวหนึ่ง ตัวขันธ์ห้าก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะ งั้นสัตว์กับคำว่า สัตตานังในที่นี้คืออย่างไร มีพระเถระรูปหนึ่งก็บอกว่าสัตตานังน่ะ สัตว์นี่ไม่ได้เกี่ยวกับขันธ์เนี่ยพระเถระรูปนี้ก็บอกว่าสัตตานังเป็นอีกที่หนึ่งคือท่านไม่ยอมแปลคำว่าสัตตานัง ให้ญาติโยมเข้าใจทับศัพท์บาลีโยม นะทับศัพท์บาลีเรียกเป็นศัพท์บาลี แต่พออวิชชานิวารนังนะแปลเป็นไทย ตัณหาสัญโยชนานังแปลเป็นไทยแต่คำว่าสัตตานังไม่ยอมแปลเป็นไทยโยมอ้วนพอเข้าใจนะ อวิชชานิวารณานังสัตตานังตัณหาสัญโยชนานังถ้าตรงไปตรงมาก็คือต้องแปลว่าสัตว์มีอวิชชาเป็นเครื่องกลางกั้น มีตัณหาประกอบไว้ แต่ท่านไม่แปลสัตตานังกลับทับศัพท์ว่าสัตตานัง มีอวิชชาเป็นเครื่องกลางกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องประกอบไว้โยมก็เลยสงสัยว่าสัตตานังเป็นยังไง และท่านก็อธิบายว่าสัตตานังเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับขันธ์ห้าแต่เป็นสิ่งที่หลงมายึดติดขันธ์ห้า สัตว์ผู้มีอวิชชาไม่ใช่ขันธ์ห้า เนี่ย แต่มันมาหลงยึดติดขันธ์ห้า ดังนั้นมันจึงไม่ใช่ขันธ์ห้า โยมอ้วนฟังแล้วงงไหม งงหรือเปล่า สัตว์มันเป็นต่างหากนะมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ล่ะ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้แต่พระพุทธเจ้าเรียกว่าสัตตานังเนี่ยท่านอธิบายแบบนี้นะ เรียกว่าสัตตานังบ้างสัตตะบ้างสัตตาบ้างแต่ภาษาไทยใช้คำว่าสัตว์ คำว่าสัตตานังก็คือลงนางวิพัฒน์นะ มีถ้าเป็นนักเรียนบาลีก็จะรู้ว่านางวิพัฒน์เนี่ยเป็นจตุถีวิพัฒน์บ้างเป็นฉัตถีวิพัฒน์บ้าง ถ้าแปลก็แปลว่าแก่บ้างแปลว่าของบ้างส่วนสัตตะ มันมีศัพท์ถ้าสัตตะ เป็นศัพท์นามก็แปลว่าเป็นอลปนะใช่ไหมโยมอ้วน แต่ถ้าเป็นสังขยาก็เรียกว่าแปลว่าเจ็ด ถ้าสัตตานี่ก็คือ ลงปฐมาวิภัตติลงโยปฐมาวิภัตติแปลว่าสัตว์ทั้งหลาย ฉะนั้นเวลาที่มีการ กล่าวธรรมะโดยที่ไม่แปลเนี่ยท่านก็เลยอธิบายไปว่า สัตว์ เป็นอีกอย่างหนึ่ง เป็นอะไรก็ไม่รู้และท่านก็อธิบายไปว่าก็ตั้งมันไว้เป็น เป็นคำถาม มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ละ แต่ว่ามันมายึดติดขันธ์ห้า แล้วก็อธิบายเชื่อมโยงจากพระสูตรนี้ไปพระสูตรนั้น ทำให้ญาติโยมได้รู้ข้อมูล ว่ามันควรจะเป็นอย่างนั้น แต่จริงๆแล้วในพระสูตรนี้โยมพระองค์แสดงถึงสัตว์บุคคลคำว่าสัตว์เนี่ยในที่นี้มุ่งหมายถึงสัตว์บุคคล แต่ให้รู้ว่าเป็นการพูดถึงขันธ์ห้านั่นแหละ ใน ลักษณะของสัตว์บุคคล ถ้าคำว่าสัตว์ในอีกที่หนึ่งเป็นการแสดงสภาวธรรมเป็นการกล่าวถึงฉันทะบ้างราคะบ้างนันทิบ้างตัณหาบ้าง ว่าเป็นสัตว์เพราะในที่นั้นแปลว่าผู้คล้องแต่ในที่นี้แปลว่าสัตว์ แล้วสัตว์เหล่านี้ทำไมถึงเวียนว่ายตายเกิดท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ ก็เพราะว่า ไม่ได้ตรัสรู้อริยสัจสี่อย่างเราท่านทั้งหลายยังเป็นปุถุชนอยู่นะเราก็ชื่อว่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกางกั้น มี ตัณหาเป็นเครื่องประกอบไว้ และตัว ที่เรียกว่าอวิชชา ตัวที่เรียกว่าตัณหาโยมสภาวธรรมนี้เนี่ยมันเป็นนามธรรมเป็นสังขารขันธ์ ซึ่งการที่เราได้มีโอกาสศึกษาเรียนรู้อย่างนี้ก็จะเข้าใจได้ว่าการที่พระองค์ตรัสแสดง ธรรมเทศนาแต่ละครั้งแต่ละครั้งเพื่อให้เหมาะกับอัธยาศัยของสัตว์ บางครั้งก็แสดงโดยความเป็นสมมุติสัจจะ บางครั้งก็แสดงโดยความเป็นปรมัตถสัจจะ นั้นใครก็ตามที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏถ้าว่าโดยตัวสังสาระ นะก็คือขันธ์เป็นต้น นะขันธ์ห้านี้แหละ ที่มันเป็นไป ไม่ขาดสายนะเรียกว่าสังสาระ บางทีใครสั่งสมอัธยาศัยมาเกี่ยวกับคำว่าอายตนะพระองค์ก็จะตรัสว่าอายตนะ บางทีก็ตรัสว่าธาตุตรัสว่าอินทรีย์ตามสมควรแก่อัธยาศัยของสัตว์ ฉะนั้นการที่ สัตว์ทั้งหลาย ไม่รู้ สภาวธรรมตามความเป็นจริงไม่ได้ตรัสรู้ธรรมตามความเป็นจริงก็เลยท่องเที่ยวไปในสังสารเป็นอเนก นั้นพระองค์เลยตรัสในตอนท้ายของพระสูตรว่าภิกษุทั้งหลายก็เหตุเพียงเท่านั้นพอทีเดียวที่จะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งหลาย พอเพื่อจะคลายกำหนัดพอเพื่อจะหลุดพ้น คำว่า พอทีเดียวที่จะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวงพอเพื่อจะคลายกำหนัดพอเพื่อจะหลุดพ้นเนี่ยทำอย่างไรถึงจะพอ ทำอย่างไรถึงจะพอนะโยมจูงใจรู้ไหมทำอย่างไรถึงจะพอ ต้องเจริญวิปัสสนานะ ถ้าหากว่าไม่เจริญวิปัสสนา ไม่มีทางที่จะเบื่อหน่ายในสังขาร เพราะอะไรเพราะยังไม่เห็นความเป็นจริงของสังขาร ผู้ที่ประสงค์จะพ้นไปจากทุกข์โยมต้องมีการรักษาศีลศีลจะต้องวิสุทธิ เพื่อเป็นปัจจัยแก่จิตตวิสุทธิให้มีสมาธิ เพียงพอแก่การที่จะเป็นบาทฐานในการเจริญวิปัสสนา วิปัสสนาญาณที่เกิดขึ้นเป็นไปนะก็จะรู้รูปนามโดยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ที่เราท่านทั้งหลายยังไม่เบื่อหน่ายในรูปนามขันธ์ห้าของเรายังไม่เบื่อหน่ายในอัตภาพขันธ์ห้าของเรา ก็เพราะว่าเรายังไม่รู้ รูปนามขันธ์ห้าของเราโดยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาด้วยอำนาจของวิปัสสนา แต่เห็นแล้วมันจะเกิดความเบื่อหน่ายอย่างไร เพราะเห็นว่ามันไม่มีสาระ สมมุติว่า โยมไปซื้อสิ่งของมาใช้ เกิดโยมอ้วนต้องการจะไปซื้อบาตรมาถวายพระ ไปที่ร้านขายบาตรเห็นบาตรใบหนึ่งวางไว้อยู่ รู้สึกชอบใจ บาตรใบนั้น ก็เลยหยิบบาตรขึ้นมาส่องดู ดูว่ามันจะมีรอยรั่ว มันจะมีรอยตะปุ่มตะป่ำตรงไหนหรือไม่ช่างกลึงบาตรไว้ดีหรือไม่อย่างไร ตอนแรกเห็นแต่ไกลๆนี่ชอบใจ พอไปยกขึ้นมาดูแล้วมาส่องดูปรากฏว่า มันมีรูอยู่สามรูอยู่ในบาตรนั้น ถามว่าโยมอ้วนจะยังยินดีบาตรใบนั้นอยู่หรือไม่ ยังพอใจที่จะซื้อบาตรใบนั้นมาถวายพระไหม ไม่แล้วนะต้องหาใบใหม่นะ ต้องหาใบใหม่ บาตรอุปมาเหมือนกับขัน บาตรนี่นะอุปมาเหมือนกับขัน รูสามรูอุปมาเหมือนกับลักษณะของขันธ์ห้า ลักษณะที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ตอนที่เรายังไม่เห็นลักษณะของขันธ์ห้าว่ามันมีสภาพไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ยเราก็จะชื่นชมยินดีในขันธ์ห้าของเรานี่แหละ แต่เมื่อใดก็ตามที่เราเห็นว่า ขันธ์ห้าของเรานั้นมันมีลักษณะที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอยู่เหมือนโยมอ้วนไปซื้อบาตรและจับบาตรมาส่องดูเห็น รู ที่มันปรากฏอยู่ในบาตรในขณะที่เห็นรูที่ปรากฏอยู่ในบาตรเกิดความเบื่อหน่ายในรูหรือเกิดความเบื่อหน่ายในบาตร หยิบบาตรมาส่องดูเนี่ย โยมอ้วนเบื่อหน่ายในรูหรือเบื่อหน่ายในบาตร ไม่ยินดีเกิดความไม่ยินดีในบาตรหรือเกิดความไม่ยินดีในรู ไม่ยินดีในบาตรนะ ขันธ์ห้าก็เช่นเดียวกันโยมในคราวที่ใช่ในในขณะที่บาตรมีรูพอเราดูไปแล้วตอนแรกเราเห็นว่าบาตรใบนั้นน่ะเรายังไม่เห็นลักษณะของมันอย่างครบถ้วนเราเห็นว่ามันสวยดีเราก็จะซื้อไปถวายพระนี่แหละ แต่พอไปส่องดูนะเห็นมันรูปรากฏอยู่ที่ก้นบาตรมันเป็นรูทะลุ บาตรใบนั้นก็ใช้การไม่ได้ก็เกิดคลายความยินดี ในบาตรใบนั้น เช่นเดียวกันเมื่อใครก็ตามเจริญวิปัสสนาเห็นรูปนามโดยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตารูปนามที่ปรากฏนั้น เป็นการทำให้บุคคลคนนั้นเกิดความเบื่อหน่ายในขันธ์ห้า ที่มันมีสภาพที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเมื่อเกิดความเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวงใจก็จะน้อมไปในพระนิพพานถ้าหากว่ามีการเจริญวิปัสสนาเป็นไปตามลำดับวิปัสสนาญาณตั้งแต่สัมมสนญาณเป็นต้นไปนั้นก็จะดำเนินไปจนถึง อนุโลมญาณและโคตภูญาณ เมื่อโคตภูญาณสิ้นสุดลงก็เป็นปัจจัยแก่มรรค มรรคเกิดขึ้นดับไปก็เป็นปัจจัยแก่ผลตอนที่มรรคเกิดขึ้นนั้นนั่นแหละผู้นั้นก็ชื่อว่าได้ ทำการประหารกิเลสหรือละอนุสัยกิเลสเป็นสมุจเฉทตามสมควรแก่มรรคนั้นๆเมื่อเป็นอย่างนี้เมื่อบุคคลนั้นเป็นพระอริยบุคคลแล้วสังสารวัฏที่เป็นไปไม่ขาดสายของบุคคลนั้น มันก็จะมีระยะเวลาสั้นลงแล้วถ้าเป็นพระโสดาบัน สังสารวัฏของผู้นั้นจะเป็นไปอีกก็ไม่เกินเจ็ดชาติ ฉะนั้นการที่เราท่านทั้งหลายได้มีโอกาสได้ยินได้ฟังธรรมการที่จะทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจอย่างถูกต้อง ก็ควรที่จะศึกษาไปตามลำดับพระบาลีอรรถกถาและก็ฎีกา เพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงตามที่พระองค์ได้ตรัสแสดงไว้ ถ้าหากว่าเราไม่ได้ศึกษาตามลำดับไปอธิบายเอง ก็อาจจะเป็นเหมือนอย่างพระเถระรูปหนึ่ง ที่ท่านอธิบายคำว่าสัตตานังว่าเป็นสิ่งสิ่งหนึ่ง ที่เข้ามายึดติดขันธ์ห้าเหมือนกับว่ามันมีอีกสิ่งหนึ่ง ขันธ์ห้าของเราก็อย่างหนึ่งและมีอีกสิ่งหนึ่งมายึดติดซึ่งตรงนี้พระองค์ไม่ได้แสดงไว้ในที่ไหนๆเป็นการบิดเบือนคำสอนของพระองค์แต่ก็เข้าใจว่าตนเองได้กล่าวพุทธวจนะซึ่งเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้อง ฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธก็ควรที่จะให้ความสำคัญกับการศึกษาตามลำดับตามที่พระเถระได้วางแบบแผนของการศึกษาไว้ ฉะนั้นในวันนี้ก็ขออนุโมทนา ในกุศลเจตนาของญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านที่ได้ขนขวายเจริญกุศลด้วยการถวายทานก็ดีรักษาศีลก็ดีหรือเจริญภาวนาตามกาลอันควรก็ดี ก็ขอให้บุญกุศลที่ญาติโยมทั้งหลายตั้งใจกระทำไว้ด้วยดีเหล่านี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยญาติโยมทั้งหลาย มีความสุขความเจริญภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนา มีความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตจนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ